ห้องวิจัยที่นี่เขาเป็นห้องวิจัยแบบห้องแลบขอโทษนะเราก็วิจัยแค่ในหลอดแก้วในขวดโหลนะมีการวิจัยให้หนูกินทดลองหรือให้คนกินไหมคะก่อนจะเอาออกมาให้คนอื่นกินอาจารย์ได้มีงานวิจัยทดลองกับมนุษย์หรือเปล่า
ใช่ค่ะของชีวาเนี่ยเราได้ทำการทดลองในมนุษย์เลย
ค่ะ